วันนี้ก็จะมาสอนทำสกูชี่ผู้คุมใน Squid Game กันนะคะทุกคน สามารถเปลี่ยนหน้าผู้คุมได้ด้วยนะ ก่อนจะไปเริ่มทำกันฝากน้องๆกดไลค์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ให้ด้วยนะคะทุกคน อย่างแรกเราก็เตรียมกระดาษ A4 มา แล้วก็มาวาดรูปทรงของผู้คุมได้เลยค่ะ วาดไม่ต้องเหมือนมากก็ได้นะคะ เอาตามถนัดของน้องๆได้เลย อันนี้เราก็วาดมาถึงตรงส่วนตัวของผู้คุมแล้วนะคะ ต่อไปก็มาเริ่มวาดหน้าของผู้คุมได้เลยค่ะ ตรงนี้ง่าย ๆเลยนะคะ แค่วาดเป็นวงกลม นี่วาดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเติมลายตรงหน้านี้ของหน้ากากผู้คุมหน่อยนะคะ ส่วนหน้าต้นฉบับของอันนี้ก็คือเราจะทำเป็นลายวงกลม แล้วเราก็ลงมาวาดตรงลายเสื้อได้เลยนะ นี่เป็นไงใส่เข็มขัดไปให้ด้วยง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เมื่อเราวาดเข็มขัดไปเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็มาเป็นรองเท้าของน้องค่ะ แล้วก็เติมกระเป๋าเสื้อลงไปนิดหน่อย เท่านี้เราก็วาดตัวของผู้คุมเสร็จแล้วค่ะน้องๆ ต่อไปเราจะไปวาดหน้ากากตรงที่เราเอามาเปลี่ยนกันหลายๆหน้านะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่วาดวงกลมไปอีก2วงนะคะ แล้วก็วาดเป็นลายหน้ากากลงไป นี่วาดเป็นลายปากไปแบบนี้เลยค่ะ หน้านี้เราจะทำเป็นหน้าสี่เหลี่ยมนะคะ ส่วนอีกหน้าหนึ่งเราจะทำเป็นหน้าสามเหลี่ยมเลยค่ะ นี่พอวาดทั้งหมดเสร็จแล้วก็จะมีชิ้นส่วนประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปทำการตัดเส้นด้วยปากกาสีดำกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วแต่น้องๆได้เลยนะคะ บางคนไม่ชอบตัดเส้นระบายสีไปเลยก็ได้ค่ะ แต่อันนี้คือกี่อันคือชอบตัดเส้นทุกอันเลย เพราะมันจะทำให้ลายเส้นของเราชัดขึ้น เอาแล้วแต่ความชอบของน้องๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปตัดเส้นต่อให้เสร็จกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราตัดเส้นครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการลบรอยดินสอที่เราร่างไว้เมื่อตะกี้ออกให้หมดเลยค่ะ เพื่อที่จะเตรียมหน้ากระดาษให้พร้อมสำหรับการลงสีในขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อไปแล้วก็จะมาระบายสีตรงเส้นของขอบตัวสกุชชี่ของเรานะคะ ก็จะทำเป็นเส้นตรงแบบนี้ไปเลย
คะ
แล้วก็ขอแอบเอาปากกาสีขาวมาเติมเป็นเงาของสกุชชี่ให้ดูเงาขึ้นดีกว่าค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ แค่ขีดเป็นเส้นแล้วก็จุดแบบนี้เองค่ะ ก็จะดูเป็นเงานะคะ แล้วต่อไปแล้วก็ทำการติดเทปใสกันเลย เทปใสนี้ติดเพื่อที่จะเคลือบตัวสกุชชี่ของเรานะคะ เมื่อเราเคลือบกระดาษด้วยเทปใสแล้วก็ทำการตัดในขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ
คะ
ก็ตัดตัวเอ่ยตัดหน้ากากเอ่ยแล้วก็ตัดเส้นขอบของตัวสกุชชี่นะคะ
ค่ะ
ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำการประกอบตัวสกุชชี่กันนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราจะเอาเทปใสนี่นะคะ
คะ
มาติดรอบๆตัวกระดาษผู้คุมของเราเลยแล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัดตรงขอบแบบนี้เลยนะคะ
เลย
ก็คือจะตัดตามไปรอบๆตามขอบเทปใสที่เราติดไว้ทั้งหมดนี้เลย
คะ
พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เส้นขอบของเราที่เราตัดตั้งไว้ เอามาติดกับตัวเทปใสแบบนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเราก็จะติดแบบนี้ไปรอบๆตัวสกุชชี่ของเราเลย เมื่อเราติดรอบๆเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ขั้นตอนที่ทำไปก่อนหน้านี้คือไม่ได้ถ่ายแผ่นหลังเอาไว้
คะ
แผ่นหลังนี้คือเราจะตัดมาพร้อมกับแผ่นหน้าผู้คุมเมื่อตะกี้เลยนะคะเราก็จะเอาแผ่นหลังนี้นะคะ
คะ
ที่ติดเทปใส่รอบๆแล้วมาติดด้านหลังของผู้คุมแบบนี้เลย แต่เราก็ต้องเว้นรูไว้ตรงนี้หน่อยนึงนะคะ
เลย
เพื่อที่ทำการยัดใยลงไปค่ะ เราจะยัดใยลงไปให้เต็มตัวน้องเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีใยก็สามารถใช้เป็นถุงพลาสติกแทนได้เลยค่ะ
ก็
อันนี้ก็คือยัดใยเสร็จแล้วก็ทำการปิดด้วยเทปใสเลยนะคะ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเราก็จะได้สกูชี่ผู้คุมออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนแล้วแต่คนชอบ
ก็
ถ้าน้องคนไหนชอบแน่นๆแบบ slow slow ก็สามารถแปะเทปใสแบบไม่มีรูอากาศได้เลยนะคะ นี่และเราก็สามารถเล่นแบบเปลี่ยนหน้าผู้คุมได้ด้วยเลย เผื่อใครไม่อยากทำหลายตัวก็เปลี่ยนหน้าเล่นแบบนี้ไปเลยดีกว่านะคะ ง่ายดี ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ bye bye ค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย